ใครจะดูแลต่อนะครับเพื่อนใครนะครับจะดูแลต่อนะครับ มาดูกันนะครับว่าของชิ้นนี้คืออะไรนะครับ หลุดจากมือนักสะสมมาได้นะครับ หลุดจากมือนักสะสมมาได้นะครับ นี่ครับ ใครจะดูแลของชิ้นนี้ต่อไปนะครับ นี่นะครับชิ้นนี้นะครับ โบราณนะครับ อายุอานามไม่ธรรมดาเชียวเดียวนะครับ เป็นแบงค์วาระรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ เป็นแบงค์รุ่นแรกนะครับ เป็นแบงค์วาระนะครับ รุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ ดูสิครับใครจะดูแลกันต่อหนึ่งนาทีรู้กันนะครับ เพื่อนๆอ่าเพื่อนๆถ้าเห็นไม่ทันนะ เห็นไม่ทันก็รีบกดติดตามดูในอ่านี่ครับ เห็นทันครับเห็นทันดีใจจังที่เพื่อนๆเห็นทันนะครับ นี่ครับใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆใครพร้อมดูแลต่อนะครับ ใครพร้อมดูแลต่อนะครับ ใบละนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ โบราณนะครับ แบงค์นะครับ จะซูมเพื่อนอ่าดีใจจังกล้องรุ่นนี้เขาซูมกันได้นะครับ ใบใหญ่มากครับใบใหญ่มากนะครับ สนใจนะครับ พิมพ์ที่อยู่มาเลยนะครับ ต้องการกี่ใบนะครับ พิมพ์ที่อยู่ใต้คลิปมาเลยนะครับเพื่อนๆใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปลายทางค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับนะครับ แบบนี้แบงค์โบราณอย่างนี้นะครับ ใบละสองร้อยห้าสิบอ่าตั้งแต่ปี สองห้าสามศูนย์ นับวันนี้ไปนะครับ ก็เป็นเวลา สามสิบหก ปีแล้วนะครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้ครับ แบงค์วาระรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ ใบใหญ่เท่าใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ เอาเป็นว่านะครับใบละสองร้อยห้าสิบนะครับ ใครพร้อมดูแลแบงค์นี้ต่อไปนะครับ จากนักสะสมนะครับ เห็นไหมฮะ เก็บมาดีขนาดนี้ สามสิบ กว่าปีไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับ นี่เป็นข้อกังขาว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไง สามสิบจะสี่สิบ ปีอย่างเงี้ยเออเป็นไปได้ยังไงเป็นไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเค สรุปสั้นๆนะครับ ใครพร้อมดูแลต่อใบละสองร้อยห้าสิบ ทักมาใต้คลิปเลยนะครับ พิมพ์ที่อยู่มาพิมพ์เบอร์โทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ติดต่อกลับนะครับ ค่าส่งบ้านครั้งละหนึ่งร้อยนะครับ ค่าส่งครั้งละหนึ่งร้อยบาทครับ ใบละสองร้อยห้าสิบ